จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33 วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเชลซีครับลิเวอร์พูลเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างโดดเด่นมากนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึง 4 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดที่ลงสนามนะครับในศึก FA ครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของนอริชไปได้5-2 ส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดนี่ก็บุกไปชนะทางด้านของบอร์นมัธไป4-0นะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี 48 คะแนนส่วนทางฝั่งของเชลซีฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะดีนะครับ5 เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะถึง 3 เกมด้วยกันเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในศึก FA ครับพวกเขาก็เสมอกับทางด้านของแอสตันวิลล่าไป0-0นะครับส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้1-0ตอนนี้เชลซีนะครับอยู่อันดับที่ 9 ของตารางมี 31 คะแนนครับ Head to Head ของทั้งคู่น่าสนใจมากนะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอกันมาโดยตลอดนะครับโดยที่ครั้งสุดท้ายนะครับที่มีผลแพ้ชนะเนี่ยก็คือปี 2000ฤดูกาล 2020-2021 นู่นเลยนะครับเชลซีบุกมาชนะได้1-0ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะสูสีกันมากในด้านของสถิติที่เจอกันส่วนมากก็จะเสมอกันนะครับอาจจะมีเพียงแค่เกมนัดชิงชนะเลิศศึกคาราบาวครับแล้วก็ศึก FA ครับนะครับผมเมื่อฤดูกาล 2021-2022 ที่ทั้งคู่เจอกันทั้ง 2 ครั้งนะครับที่เป็นลิเวอร์พูลชนะจุดโทษนอกนั้นเสมอกันหมดเลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของลิเวอร์พูล1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งลิเวอร์พูลมีสถิติที่ยอดเยี่ยมณตอนนี้นะครับแม้ว่าจะเจอกับเชลซีที่เป็นคู่ปราบตัวฉกรรจ์นะครับที่ไม่ค่อยจะชนะก็ตามแต่นะครับแต่เชลซีฤดูกาลนี้ของพอชนี่ต้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องของการเล่นเป็นทีมเยือนนั่นเองนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดดังนั้นเกมคู่นี้มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้1สกอร์การันตีแน่ไปลุ้นเม็ด2กันได้เลยครับไปกันที่ ศึกลาลิกาสเปนนะครับคู่ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับโอซาซูน่าครับบาร์เซโลนาเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียว2เกมเท่านั้นแพ้เพียง 3 เกมด้วยกันโดยที่นัดล่าสุดนะครับในศึกลาลิกาสเปนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อทางด้านของเบเยร์เอาไป3-5 จนทำให้ทางด้านของชาบีเอร์นันเดสนะครับต้องประกาศลาออกจากตำแหน่งหลังจากจบซีซั่นนี้ทันทีนะครับทางฝั่งของโอซาซูน่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้โดดเด่นไปกว่านะครับชนะเพียงแค่ 2 เกมจาก 5 นัดหลังสุดโดยที่แพ้ไป 2 เกมและก็เสมอไป 1 เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเสมอเซบีย่า1-1ครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นบาร์เซโลนาที่เหนือกว่านะครับชนะ 5 เกมมารวดเลยนะครับผมโดยที่เจอกันมาในเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกซุปเปอร์คัพที่ผ่านมา เมื่อช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองครับบาร์เซโลนาก็ชนะไป2-0นะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าบาร์เซโลนา2สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าตอนนี้บาร์เซโลนามีปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับแม้ว่าเกมรุกจะยิงประตูได้ก็ตามแต่แล้วที่สำคัญก็คือทางด้านของโอซาซูน่าระยะหลังๆนี่ใช้คำว่าแพ้ไม่ค่อยขาดด้วยนะครับดังนั้นเกมคู่นี้ถ้าบาร์เซโลนามีโอกาสที่บาร์เซโลนาจะชนะเฉือนเท่านั้นนะครับผมอาจชนะเพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นดังนั้นเชียร์ไปที่ทางด้านของโอซาซูน่าครับไปกันที่ศึกเอเชียนคัพของพวกเรานี่แหละครับผมก็เป็นคู่น็อกเอาท์นะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายบาห์เรนจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับบาห์เรนมาในฐานะอันดับที่1นะครับของกลุ่มE นะครับผมบาห์เรนมาในฐานะที่ 1 ของกลุ่ม E นะครับผมพวกเขามีสถิติที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมกับการที่เกมนัดแรกนะครับแม้ว่าจะพลาดท่าแพ้เกาหลีใต้ไป1-3 ก็ตามแต่เกมอีก 2 เกมต่อมาพวกเขาเก็บผลการแข่งขันได้ตั้งแต่ชนะทางด้านของมาเลเซีย และก็ชนะจอร์แดนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบาห์เรนนี่น่าจะเข้าเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับแต่ทว่าเกาหลีใต้เนี่ยเล่นละครนะครับผมเพื่อที่ให้ตัวเองจบอันดับที่ 2 ไม่ไปเจอกับญี่ปุ่นในรอบต่อไปนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของญี่ปุ่นต้องบอกว่าพลิกล็อกเหมือนกันนะครับกับการที่เข้ารอบมาเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเป็นตัวเต็งนะครับเกมแรกอุตส่าห์ชนะทางด้านของเวียดนามมา4-2 แต่พลาดท่านะครับเกมที่2ไปแพ้อิรักนะครับ1-2 ก่อนที่นัดที่ 3 จะชนะทางด้านของอินโดนีเซียไป3-1 ทำให้ทางด้านของญี่ปุ่นนะครับผมต้องเข้ารอบมาเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม D นะครับแล้วก็มาเจอกันกับแชมป์ของอีกกลุ่มก็คือกลุ่ม E อย่างบาห์เรนนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นญี่ปุ่นที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จากการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดส่วนทางด้านของบาห์เรนชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของญี่ปุ่นต้องยิงถึง 2 สกอร์ด้วยกันซึ่งบาห์เรนต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับแต่ทว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอเข้ารอบลึกๆเนี่ยพวกเขาค่อนข้างจะเน้นเป็นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับตัวผู้เล่นหลักๆก็กลับมาอย่างพร้อมเพรียงกันดังนั้นเกมคู่นี้ญี่ปุ่นน่าจะยิงได้ 2 ประตูเป็นอย่างต่ำอย่างแน่นอนครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีทางด้านของลิเวอร์พูลโอซาซูน่าและก็ทีมชาติญี่ปุ่นครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับชายชี้เป้ากระยาสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toon united อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ